เรียบร้อยไหมคะ ขอกล้องไฟนิดนึงนะคะ เรียบร้อยไหมเอ่ย ค่ะ และต้องขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านดรประกาย ณ สงขลาค่ะมอบของที่ระลึกให้กับคุณชำนาญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอกล้องกลางนะคะ และขอคุณนิธินะคะช่วยถ่ายรูปร่วมกันค่ะสามท่านอีกหนึ่งช็อตค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ นี่ค่ะอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าทุกภาคส่วนค่ะก็ร่วมแรงร่วมใจนะคะที่จะร่วมกันสร้างพลังค่ะ ให้ประเทศไทย Hello Thailand ของเราเนี่ยได้ก้าวไกลนะคะแล้วก็เป็นที่ประจักษ์แก่ทั่วทุกมุมโลกนั่นเองนะคะ
รอหน่อยนะคะตรงเหมือนลูกเราน่าจะได้ขึ้นเวทีอะค่ะเขาไว้เชิญลูกเราก่อน
เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยค่ะขอเสียงปรบมือดังให้ทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะและต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณนิธิสิงห์แพรนะคะยังอยู่กับเราค่ะในช่วงต่อไปนะคะจะเป็นช่วงของการมอบใบเกียรติบัตรค่ะแสดงความขอบคุณให้แก่ศิลปินตัวแทนโครงการและผู้แทนประเทศต่างๆที่เข้าร่วมโครงการ Net Idol Asia Festival 2024 ค่ะ And next we are going to the certificate ceremony for our Net Idols from other countries and Thai และสำหรับนะคะท่านแรกค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะศิลปินตัวแทนโครงการนะคะคุณศศิวัฒน์ศรีพรหมค่ะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอินฟลูเอนเซอร์กิตติมศักดิ์ด้าน faith tourism ค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอลูกเราก่อนนะคะ
ค่ะขอกล้องกลางนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณยุพราชวงศ์ดาวมูลค่ะผู้อำนวยการโครงการมหกรรมเน็ตไอดอลเฟสติวัลไทยแลนด์ค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ And next I would like to invite Mr. Tae Chu Boon ฝ่ายบริหารโครงการมหกรรมเน็ตไอดอลเฟสติวัลไทยแลนด์บนเวทีค่ะ On the stage please. Congratulations.
ค่ะและต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลาค่ะฝ่ายบริหารโครงการมหกรรมเน็ตไอดอลเฟสติวัลไทยแลนด์ค่ะ ค่ะยินดีด้วยค่ะ และต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณเรืองเดชลิ้มเลิศผลบุญค่ะเลขาธิการสมาคมเน็ตไอดอลเอเชียค่ะ ฝ่ายบริหารโครงการมหกรรมเน็ตไอดอลเฟสติวัลค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะดร.เมลิสามหามนค่ะ Miss Thailand World 2006 ค่ะอินฟลูเอนเซอร์กิตติมศักดิ์ด้านแฟชั่นค่ะ
ขึ้น600 600 แล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณสิตาพรศิวกิจค่ะ และเด็กชายโยดากรพรศิวกิจค่ะอินฟลูเอนเซอร์กิตติมศักดิ์การท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว Family Tourism น่ารักมากๆเลยยินดีด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Mister Hello Thailand ค่ะคุณป๊อกเกียวสุสุนีริโก้ทูตท่องเที่ยวเอเชียค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ลูกมาแล้ว
คุณยุพลเดชปักฉิมค่ะ ต้าวหยองนะคะยุพลเดชปักฉิม Ambassador of Project ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะร้อยตำรวจเอกนะคะหญิงอาทิตยาเบญจปากค่ะ Ambassador of Project ค่ะ มีเป็นซีมาด้วย
กล้องเยอะกล้องเยอะมาก
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณนิธิศรีแพรด้วยนะคะที่ให้เกียรติขึ้นมามอบเกียรติบัตรค่ะให้แก่ผู้ที่ได้รับมอบนะคะและในโอกาสนี้ค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณฉัตรชัยคุณชองณอยุธยาค่ะรองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชีย และแปซิฟิกใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ And next, I would like to invite Mr. Mo Sanchu, China Hong Kong artist, influencer, and coordinator, please. Congratulations.
ไลฟ์สดโหแม่บ้านป้าไม่ได้
สวัสดีครับ อันนี้ดูช่อง แม่ออนไปก่อนนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
แม่ออน
And next, I would like to invite Miss Mo Xiaoshan, representative of the Idol Association from Indonesia.
แม่ออน CNN ครับ ฮะ
มอบข้างบนถูกไหม
ใช่ใช่เลิกไปสาม
ฮะ
เลิกไปสาม
เราต้องไปมอบชั้น10ใช่ไหมช่อดอกไม้น่ะ
ใช่ใช่
ลูกต้องไปรับข้างบนอีกที
Congratulations. And next, I would like to invite Miss Tan Lin Ji, representative of the Idol Association from Singapore. ยินดีด้วยค่ะ Congratulations. And next, I would like to invite Miss Ellen Labuch, MC and Event Consultant, Catwalk Malaysia.
ไม่ได้กระเป๋าตังค์หนู
Congratulations. And next, I would like to invite Mr. Tan Gung Wai, Malaysia artist, influencer, and coordinator.
เดี๋ยวเราต้องรอลูกอีกรอบนึงอะค่ะแม่เดี๋ยวลูกต้องไปรับอีกทีตรงชั้น10อะค่ะ
Yes, congratulations. And next, I would like to invite Mr. Wong Shun Man, representative of the Idol Association from China.
เดี๋ยวหนูขอลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเราไปไลฟ์อีกทีตอนลูก